สวัสดีครับ บุญเกิดใจดีรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งครับผม พามาชมทุ่งนานะครับ ต้นข้าวเขียวขจีกำลังตั้งท้อง แต่วันนี้เราจะมาเน้นที่ต้นกล้วยนะครับ วันนี้พามาเลาะชมต้นกล้วยครับผม กล้วยอันนี้ ผมเรียกว่ากล้วยพนม ไม่ทราบว่าทุกท่านจะเรียกเหมือนผมไหมครับ ซึ่งกล้วยเขาจะเป็นหวีทบมือใส่กันอย่างนี้นะครับ ก็เลยเรียกว่ากล้วยพนมนะครับ นี่ผมได้พันธุ์มาจากน้องชายส่งมาให้ สวยงามครับ เดี๋ยวใกล้ออกพรรษาก็จะตัดไปบ่มแล้วก็นำไปถวายองค์ปู่พญานาคนะครับ กล้วยพันธุ์นี้มีความเชื่อว่านำไปบูชาปู่พญานาค หรือว่านำไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะมีความ ก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ผมมีอยู่กอหนึ่งครับกำลังเติบโต แล้วเขาก็เพิ่งจะได้มาแค่หนึ่งเครือครับผม ต่อไปแล้วก็ไปดูนี่คือกล้วย กล้วยน้ำว้าครับผม <laughs> กว่าจะนึกชื่อได้ เท่านี้คือกล้วยน้ำว้า หรือว่าบ้านเราเรียกว่ากล้วยอีอ่อง <laughs> เอิ้นคือกันบ่ครับพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นกล้วยอีอ่องพะสัน กล้วยน้ำว้าก็น่าจะได้หลายเครือแล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่อีกเครือหนึ่งนี่ไง ไหนล่ะกล้องจับยังไม่ถูก โน่นไงครับกำลังได้เพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งเครือนะครับ กำลังออกมาอีกหนึ่งเครือ ปลูกกล้วยไว้ริมฝั่งสระนะครับ นั่นไงครับสระบัวที่ผมมาถ่ายคลิปบ่อยๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจอกขึ้นเต็มบัวเลยไม่เกิดแล้วครับ เดี๋ยวหน้าแล้งถึงจะมาเอาขึ้นนะครับ ตรงนี้ได้เครือเต็มใหญ่อีกหนึ่งเครือครับ ได้ตัดปีไปเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่แก่ครับผมกล้วยเครือนี้ ตืดๆผ่านมาทางนี้อีกที เครือที่สอง นี่ก็ยังไม่แก่ครับผมมาพามาดูกล้วยนะครับ วันนี้ดูเรื่องกล้วยๆครับผม ตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งเครือนะครับ ยังไม่ออกสักหวีเลยครับผม เพิ่งจะออกดอกมานะครับ มุมนี้ก็คือทุ่งนา แล้วก็มามุมนี้ก็เป็นฝั่งสระครับผม ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าปลูกกล้วยไว้เทิงคูสระแหละครับ พอได้อยู่ได้กิน พอได้ห่อข้าวต้มไปวัด ที่เหลือกลับไปขายครับผม เกษตรแบบพอเพียง อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเครือนะครับ กล้วยสวยๆ ครับ เครือใหญ่ๆ หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมดนะครับ เลาะไปอีกที ทางนี้เป็นอย่างไรบ้าง มุมนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดนะครับ กอนี้ยังไม่มีลูกครับผม ยังไม่ออกดอกเลย ส่องดูสิ มีดอกไหม ไม่มี โอเคนะครับ วนกลับมาทางนี้ เรื่องของกล้วยครับผม เรื่องกล้วยๆ ได้อยู่ประมาณสามเครือ สวยงาม นี่เป็นเรื่องของกล้วยครับ ปลูกกล้วยไว้ริมฝั่งสระนะครับ ผมจะปลูกไว้เป็นแถวยาวไปเลยครับผม เวลาเขาออกลูกทีก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็คงจะเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นั่นคือเถียงนาน้อยที่ผมมานั่งไลฟ์สดบ่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ